สวัสดีค่ะ มาพบกับสาวย่าพากินอีกแล้วนะคะ วันนี้สาวย่าจะพามากินยำปลาเค็มหรือยำปลาโอ หรือมันไม่รู้อ่ะสาวย่าไม่รู้ แต่ว่ามันเป็นปลาอะไรก็ไม่รู้ค่ะ แล้วก็มีแกงจืดด้วยนะคะ มาค่ะ สาวย่าขออนุญาตใช้มือนะคะ ก่อนจะยำเสร็จมั้งเนี้ย นี่ฮะ ใส่เนื้อปลาเข้าไป คลิป ก่อนที่จะไอ้นี่ ก็สาวย่าก็ฝากด้วยนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวย่านะคะ สาวย่าเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ มาค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็มีหอมแดงนะ หอมแดง พริกขี้หนูสวนฮะ มะม่วงค่ะ มะม่วง ลองดู ลองดู แล้วนี่ก็มีถั่วนะ อันนี้เอาออกก่อนเนาะ ดูเกะกะ เดี๋ยวมันจะยำไม่ได้นะฮะ มาจ้ะ มีแกงจืดด้วยนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะทุกคน แซ่บเด้อ แซ่บเด้อ มาค่ะ เขาเรียกข้าวยำเหรอคะ ข้าวยำปลาปิ้ง ขอบคุณทุกเม้นท์ทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ สาวย่าไม่มีคอนเทนต์อะไรนะคะ แบบกินอยู่แต่ในบ้านนี่แหละค่ะ จุดประสงค์ที่เริ่มทำก็ว่าไม่ได้ไปไหน กินข้าว มีแต่กินข้าว เบื่อๆ ลูกสาวที่รู้จักกันเขาก็เลย ลองสมัคร YouTube ให้ เขาบอกแม่ มา ลองสมัครทำ YouTube แม่มีอะไรก็กินไป ให้บอก ก็เลยได้มาพบ เพื่อนๆ พี่ๆ ที่น่ารักทุกคนค่ะ นะฮะ ลองไปทำดูเด้อ สาวย่าคิดว่าปลาทูก็ทำได้นะ เฮ้ย อร่อยนะ คลิปสาวย่าไม่น่าสนใจหรอกค่ะ แต่ก็เป็นกำลังใจให้สาวย่าด้วยนะคะ คนเรามาเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน ใครผ่านมาเห็นคลิปนี้เป็นคลิปแรกสาวย่าก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ โอ้ย แซ่บเด้อ